นี่เราแวะเข้ามาที่กราบไหว้ที่วัดวัด พระประโทณเจดีย์นะครับ เป็น วัดที่สร้างขึ้นราวพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่นะฮะ วัดตั้งอยู่เหนือองค์พระประโทนเจดีย์ครับประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ สวยนะฮะ น่าจะมีอายุ มากกว่าสองร้อยปีนะผมดูแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายวัดมั่งนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศ กับรายการต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ สวยนะฮะโอ้โหสวยมากเลย เก่าแก่มากเลยน่าจะประมาณสองร้อยปีนะอายุ คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ นี่จะมีรอยล้อมด้วยรูปเป็ดนะฮะเป็ดเป็ดหรือเปล่าใช่ปะ ข้างกำแพงนะฮะเต็มไปด้วยเป็ดนะฮะ เป็ดแล้ววิวรอบๆวัดที่สวยมากธรรมชาติจริงๆนะนี่ เป็นแบบว่าสวยๆเลยนะเป็นป่าต้นไม้นะ สวยมากเลย นี่ฮะถ้าขึ้นไปยอดนู่นสูงมากนะ มีบันไดขึ้นไปด้วยนะขึ้นไปกราบไหว้กันได้เลยนะ มีบันไดขึ้นไป เดี๋ยวเราจะจะลองขึ้นไปถ่ายข้างบนดูนะไม่รู้จะขึ้นได้ปะเดี๋ยวเราจะหาวิธีขึ้นกันนะถามเขาก่อน องค์พระประโทนนะฮะ เป็นไงบ้างบรรยากาศ แบบว่า น่าจะย้ายมาจากในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ
ลงข้างล่างได้
อ่าลงข้างล่างได้แต่เราจะถ่ายรอบบริเวณก่อน บริเวณวัดนี่ร่มรื่นมากเลยนะแบบว่าธรรมชาติมากเลยนะ คือมีต้นไม้ให้นั่งพักผ่อนได้อะฮะ มาทำบุญกราบไหว้กันได้เลยนะ ใหญ่มากเลยองค์พระประโทน พาไปไหว้พระที่โบสถ์ก่อนฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่องค์พระประทวนกันนะ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะฮะ วัดตั้งอยู่ที่ตำบลพระประโทนฮะอำเภอเมืองนครปฐมนะจังหวัดนครปฐมนะครับ ตรงนี้มันเก่าเก่ามากเลยอายุกี่ปีหลายปีอยู่นะ โอ้พันหกร้อย
แต่ข้างบนข้างบนนั่นไม่ใช่นะที่เป็นเจดีย์ขาวๆนั่นสมัยรัชกาลที่สี่
กี่ปีนะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นอนุสาวรีย์ศาลศาลยายหอมนะฮะ มากราบไหว้กันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปองค์พระประโทนกันเลยนะฮะ ไปดูวิวข้างบนกัน จ้า ปะ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นบันไดขึ้นไป ใครเข่าไม่ดีขึ้นอย่าขึ้นนะ เพราะว่าทางขึ้นขึ้นมันชันมากนะบันไดนะ เห็นวิวข้างล่างด้วย เดี๋ยวไปถ่ายวิวบริเวณรอบวัดประทน นี่จะมีบันไดขึ้นอีกนะยังไม่สุดนะครับ นี่บริเวณรอบวัดร่มรื่นมากเลยมีต้นมงต้นไม้โอ้โหสวยนะ ค่อยๆขึ้นนะบันไดมันชันนะ บันไดมันสั้นนะชันชัน ขึ้นมาแล้วครับ
นี่หัวเข่าจะได้ไม่กระตุก
เห็นวิวเลย เดินวนรอบหนึ่งเลยถ่ายวิวรอบวัด ประวัติวัดพระประโทนเจดีย์เดี๋ยวจะมามา มาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับนี่ตรงนี้บริเวณรอบวัดประโทนพระประโทนเจดีย์นะครับ วัดใหญ่มากเลยนะดู ส่วนตรงนี้ทางมันชันนะขึ้นไม่ได้ทางมันแคบบันไดมันชันชันแคบมากเลยฮะ ต้องขึ้นไปตรงนู้นนี่มันก็เล็ก กลัวมันขึ้นไม่ไหวนะมันแคบคือว่าบันไดมันแคบ มันแค่นี้สั้นมากเลยคือว่าบันไดมันสั้นมากขึ้นไม่ได้แล้ว บันไดมันสั้นมันสูงขึ้นไม่ได้เลย
ทำไมล่ะ
มันสั้นดูดิ มันตรงเลย แต่ขึ้นได้แต่ไม่อยากขึ้น <laughs> ระวังจะตกลงมาล่ะ เอาขึ้นไปก่อน ขึ้นไปดู โอ้โหใจกล้ามากครับ ผมยังขึ้นไม่ได้กลัวตก <laughs> มันบันไดมันตรงเลยว่ามันตรงเลยนะ มันไม่ได้ว่าจะเฉียงลงมันตรงขึ้นไปเลยแล้วมันก็สั้นเกินนะฮะ ไปกี้น้อยเราขึ้นไปแล้วฮะ <laughs> เราขึ้นไม่ไหวแพ้ความสูง <laughs> รออยู่ข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวเราให้เบกกี้ไปถ่ายมานะเอากล้องไปตัวหนึ่ง เราย้อนกลับไปดูท่าขึ้นอย่างอย่างเท่เลยนะครับ
ระวังจะตกลงมาล่ะ เอาขึ้นไปก่อน ขึ้นไปดูโอ้ใจกล้ามากครับ ผมยังขึ้นไม่ได้กลัวตกมันบันไดมันตรงเลยนะมันตรงเลยนะมันไม่ได้ว่าจะเฉียงลงมันตรงขึ้นไปเลยแล้วมันก็สั้นเกินนะฮะ
จะลงยังไง
แล้วเราเราลงมานะฮะให้เบกกี้น้อยอยู่บนนู้น <laughs> ไม่กลัวความสูงเหรอขึ้นไปได้ไง สูงจริงนะเห็นอย่างเงี้ยแต่บันไดข้างบนนู้นมันชันมันจะเหมือนกับบันไดมันตรงเลยนะ ก็เลยไม่กล้าขึ้นไปแล้วให้เบกกี้น้อยขึ้นไปถ่ายเอาแทน <laughs> แล้วขึ้นไปทำไมลงไม่ได้ขึ้นมาลงมาเร็วๆ ไปแล้วไปแล้วทิ้งไว้อยู่นั่นแหละ โอเคฮะ เราก็ได้ลงมาแล้วนะฮะ ก็ สวยมากสวยเหมือนกันนะฮะผมเข้าขึ้นไปดูก็ดูสวยสวยงามนะฮะ ก็เคยมีเรื่องเล่าอยู่ว่าจากตำนานพญากงฮะ ที่พญาพานฮะพญาพานสร้างพระประโทนเจดีย์เพื่อไถ่บาปนะฮะเคยมีตำนานอยู่ฮะประวัตินะฮะ ที่ได้ฆ่ายายหอมผู้เลี้ยงดูมานะฮะ ทั้งพระปฐมเจดีย์และพระประโทนถูกทอดทิ้งไว้ในป่าหลายร้อยปีนะฮะ หลายร้อยปีจนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ขณะพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวช อยู่ได้ธุดงค์ ไปพบเข้าจึงกราบทูลรัชกาลที่เก้าแต่พระองค์ไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไรหากจะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาจนพระองค์ครองราชย์จึงได้บูรณะ ปัจจุบันมีสถานที่ราชการตั้งอยู่ในพื้นที่วัดคือวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะฮะ เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมนะฮะเขตหนึ่งนะฮะ พระประโทนเจดีย์ประมาณ พระวัดตั้งอยู่เหนือองค์พระประโทนเจดีย์นะฮะ ยี่สิบเมตรนะฮะ ย้ายมาจากที่เดิมเมื่อสองร้อยปีเศษนะฮะ เนื่องจากพบจารึกตัวหนังสือและตัวเลขด้วยปูนบอกว่าซ่อมเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกบริเวณกุฏิวัดได้รับพระราชทานนะฮะ ก็มีประวัติประวัตินะฮะพญากงพญาพานนะฮะก็ไปศึกษาดูใน ใน YouTube นะฮะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว <laughs> สูงนะเห็นอย่างเงี้ยขึ้นไปเสียวสูงมากเลย มองดูข้างล่างมันเตี้ยนะ แล้วเราก็ได้ลงมาแล้วนะฮะ สูงมากมาดูตรงนี้ฮะมุมนี้นะ ขึ้นบันไดโน่นแล้วก็ปีนขึ้นไปตรงนู้น <laughs> ให้เบกกี้น้อยขึ้นไปก่อน เราอยู่ข้างล่าง <laughs> โอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็มาถ่ายให้ชมกันนะฮะบรรยากาศรอบวัดพระประโทนองค์พระประโทนนะฮะตรงนี้ข้างด้านหลังผมตรงนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะจำลองนะฮะ บริเวณทางด้านซ้ายของพระอุโบสถนะฮะเป็นวัดพระประโทนเจดีย์มีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ในเรือน เดี๋ยวผมจะไปปิดทองรอยพระพุทธบาทแป๊บนึงแล้วก็จะกลับแล้วนะฮะ ก็ตรงนู้นจะเป็นสวนนั่งเล่นได้ฮะสวน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำครั้งต่อไปด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆมาลงไว้เรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย